เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
การนำเสนอข้อมูล ข้อมูลที่รวบรวมได้ สามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบ เมื่อต้องการนำเสนอข้อมูลที่ได้มา จะต้องประมวลผล และเลือกวิธีการนำเสนอที่เหมาะสม ตัวอย่างที่ 1 นักเรียนออกไปสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนๆที่เล่นกีฬา นักเรียนอาจประมวลผลข้อมูลที่ได้ โดยการจัดกลุ่ม แล้วหาผลรวม เช่น เพื่อนที่เล่นวอลเลย์บอล มีจำนวน 20 คน เพื่อนที่ว่ายน้ำ มีจำนวน 4 คน ตัวอย่างที่ 2 นักเรียนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกล่องนมโรงเรียน ที่ทิ้งในโรงเรียน เพื่อนำมาทำสิ่งประดิษฐ์กระเป๋า แล้วเปรียบเทียบเพื่อแยกกล่องนมที่สามารถนำมาทำสิ่งประดิษฐ์ได้ โดยอาจแบ่งเป็นกลุ่ม เช่น กล่องนมที่ใช้ไม่ได้ มีจำนวน 30 กล่อง กล่องนมที่ใช้ได้ มีจำนวน 50 กล่อง นอกจากนี้ นักเรียนยังนำเสนอข้อมูลในลักษณะของแผนภูมิแท่งได้เช่นกัน เมื่อต้องการนำเสนอข้อมูล เราสามารถทำได้หลายลักษณะ เช่น การบอกเล่า ทำเอกสาร รายงาน โปสเตอร์สำหรับนำเสนอ หรือใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงาน และเทคโนโลยีที่เรามี